เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord ปี เก้าเก้า ราคาไม่แพง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน หน้าเต็นท์ก็ต้องมี เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับรุ่นนี้ ขับดีวิ่งฉิวช่วงล่างนิ่มนวลครับ สไตล์ Honda เลย Honda Accord ครับ คันนี้ดีแน่นอน เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี สีสันก็พอได้ครับ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งาน เล่มเอกสารครบ ภาษีหกห้านะครับ ไปต่อตอนโอนได้ไม่มีปัญหา ตัวรถสภาพยังดีขับใช้งานทางไกลก็ได้สบาย น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน ภายในเบาะหนังมีตำหนิบ้างเล็กน้อย โดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า ท่านใดสนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ตัวเมืองกาญนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ